วันนี้ทอดตั๊กแตนนะคะ ทอดปลาแล้วก็ตั๊กแตน ทอดปลาอุ้ย ทอดตั๊กแตน ทอดปลา น้ำมันของเรา เทน้ำมัน ทอดปลาทอด ทอดปลากันค่ะ ทอดปลากินกับส้มตำ ทอดปลา ปลาทอดปลา ปลาทอด นี่ค่ะให้ชม ทอดปลาทอดปลาปลาทอดกินกับส้มตำกันค่ะ วันนี้เราทำปลาทอด กับตั๊กแตนทอด เมนูง่ายๆ <laughs> อร่อยอร่อยเมนูง่ายๆ เมนูแสนจะง่าย วันนี้ทอดปลาทอดส้มตำ แล้วก็ตั๊กแตนทอดกับ ของขนมหวานก็คือ มันญี่ปุ่นเคลือบคาราเมลนะคะ <laughs> น้ำมันท่วมปลาค่ะไม่ต้องเสียน ทอดยังไง ให้น้ำมันท่วมปลาเราเลยนะคะ เขาไก่ว่าได <laughs> ปลาทอดปลาทอด อันนี้ตั๊กแตนที่เฮาเลี้ยงไว้ <laughs> เราก็จะพลิกกลับด้านแล้วนะคะ ปลาทอดของเรา ตอนนี้ปลาของเราก็กรอบ ปลาทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานเลยนะคะ อันนี้คือเมนูทอดตั๊กแตนนะคะ เรียบร้อย ตั๊กแตนทอด <laughs> เมนูแสนง่าย แล้วก็ ปลาทอดของเรา เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลาทอดของเรา เมนูง่ายๆ ทอดกับเนี่ย อันนี้คือ ตั๊กแตนทอดของเรา <laughs> ขอบคุณนะคะ อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ส้มตำ ส้มตำ ส้มตำ เราก็จะเอารสดี รสดี มาโรย โรยตั๊กแตนทอดนะคะ เพราะว่าปลาของเราเราเอียบไว้ เราทำ เกลือไว้แล้ว หมักเกลือไว้แล้ว แต่ตั๊กแตนทอดเรายังไม่ได้หมักเกลือค่ะ เราก็จะเอารสดี มาผสมผสม ทอดตั๊กแตน ทอดปลา เมนูง่ายๆ <laughs> ง่ายบ่พี่น้องว่า <laughs> เมนูง่ายๆแต่ไม่ง่ายค่ะ กว่าจะได้ออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยเมนูง่ายๆ เมนูแสนจะง่ายแต่ไม่ง่าย ก็คือปลาทอด และก็ตั๊กแตนทอดค่ะ เสร็จเรียบร้อย